นี่คือเมท็อกเมท็อกคืออะไรเมท็อกก็คือตัวดีท็อกนะคะ ดีท็อกของในท้องตลาดทั่วๆไปก็คือดีท็อกลำไส้แต่ของครูสิตาไม่ใช่เป็นดีท็อกลำไส้ตับไตหลอดเลือดต้านอนุมูลอิสระคุณด้วยใครสนใจนะคะคุณสามารถคลิกเข้าไปสั่งซื้อ ใต้นี้ได้เลยเดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์นะคะไว้ใต้วิดีโอคุณสามารถเข้าไปสมัครเป็นสมาชิกสามารถสั่งซื้อสินค้าได้เลยผ่านออนไลน์ผ่านเขาเรียกฮะโอนเงินทางมือถือได้เลยนะคะทุกสิ่ง everything จริงเบลอยู่ในโลกออนไลน์คุณสบายสะดวกไม่ต้องไปออกไปพบผู้คนไม่ต้องกลัวโรคโควิดถูกไหมสามารถช็อปออนไลน์ได้เลยสไลด์ดูเลยอยากซื้ออะไรทั้งหมดทั้งมวลนี่อยู่ในออนไลน์นะคะเพราะฉะนั้นโลกมันเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องซื้อสินค้านะคะเอาสินค้าของคุณจะเป็นหนึ่งในชีวิตคุณว่าคุณอยากจะกินอยากจะใช้อะไรมีตั้งแต่หัวจรดปลายเท้านะยาสระผม เยอะนะคะเดี๋ยวค่อยๆทยอยอ่ะตอนนี้เอาตัวนี้ก่อนนะเมท็อกนี่ดียังไงดีตรงที่ว่าบางคนที่เขาเรียกค่ะ ไม่เคยล้างตับไตลำไส้เลยเพราะการที่ตับไตลำไส้คุณถ้าสะอาดนะคะ โรคร้ายมันจะไม่เข้าก้าวไกลหาคุณเช่นเบาหวานความดันไขข้อไขมันนะคะมันจะไม่มีหาคุณเลยเพราะปกติถ้าสมมติโรคหนึ่งโรคมามันจะมาเป็นแพ็กเกจนะคะถ้าสมมติ ตับไตลำไส้หลอดเลือดคุณสะอาดการทำงานทั้งหมดทั้งมวลในร่างกายคุณจะโฟล์นะคะทำงานได้ตามปกติคุณจะไม่เป็นโรคสักโรคเลยนะคะเหมือนที่พี่เป็นไม่เป็นอะไรเลยนะคะแข็งแรงมากคุณลองกินแล้วคุณจะบอกว่าเอ้ยดีจริงนะคะใครที่เป็นคนที่ขับถ่ายยากคุณระวังเป็นมะเร็ง ที่ลำไส้ใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นต้องถ่ายอย่างน้อยวันละ1ครั้งนะคะตัวนี้ช่วยคุณได้คุณลองกินแล้วคุณจะบอกแม่เจ้าดีกินอร่อยแล้วก็กินง่ายนะคะกินก่อนนอนนะคะหรือตื่นเช้ามากินเลยนะคะเอาที่สบายใจเอาที่สะดวกสบายไม่ได้ถ่ายเลี่ยราดนะคะถ่ายแค่ครั้งเดียวนะคะบอกได้เลยว่ากินดีมากพี่เป็นคนที่ถ่ายง่ายแต่พี่ยังกินแล้วมันไม่ได้เลี่ยราดนะคะคือ7ชั่วโมงของพี่นะคะจาก7ชั่วโมงออกฤทธิ์เลยนะคะลองดูฝากไว้ด้วยนะคะลองคลิกเข้าไปดู ตอนนี้คุณสามารถสมัครเข้าไปเพื่อเป็นเขาเรียกสมาชิกและเพื่อช้อปปิ้งทางออนไลน์ได้อีกหนึ่งช่องทางซึ่งคุณจะได้ไม่ต้องออกจากบ้านนะ ง่ายๆส่งถึงบ้านคุณเลยค่ะโอเคได้ของแท้แน่นอนได้ของจริงไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยของปลอมป่ะไม่ใช่มันคือของจากที่คุณสั่งจากบริษัทโดยตรงนะคะไม่ได้ผ่านพี่ผ่านแอปไปเลยนะคะโอเคนะไปแล้วจ้า